ชาวเกาะสมุยเลือกซื้อของคาวหวานร่วมพิธีรับตายาย เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2567 บริเวณตลาดเจริญลาภ อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชาวเกาะสมุยได้ตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อมาเลือกซื้อของจำเป็นสำหรับใช้ในพิธีรับตายาย ซึ่งถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของประเพณีสารทเดือน 10 โดยแต่ละครอบครัวได้เลือกซื้ออาหารคาวหวาน เพื่อนำไปทำบุญยังวัดใกล้บ้าน นอกจากนี้ยังประกอบด้วยขนมพอง ขนมลา ขนมกง หรือขนมไข่ปลา ขนมบ้า ขนมดีซำ ขนมเหล่านี้มีความหมายในการทำบุญสารทเดือน 10 ซึ่งเป็นขนมที่จะต้องมีในพิธี เพราะบรรพบุรุษและญาติที่ล่วงลับ จะได้นำไปใช้ประโยชน์ในภพภูมิ ซึ่งขนม 5 อย่างจะเป็นสัญลักษณ์แทนสิ่งของที่ส่งไปให้บรรพบุรุษ การจัดพิธีรับตายายเชื่อกันว่า เมื่อได้ประกอบพิธีนี้แล้ว บรรพบุรุษซึ่งมีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ตลอดจนญาติที่ล่วงลับไปแล้ว จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศล แม้ดวงวิญญาณจะตกทุกข์ได้ยากอยู่ในนรกขุมใดก็ตาม ก็จะได้พ้นทุกข์ที่มีความสุขอยู่แล้ว ก็จะได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับบรรยากาศพิธีรับตายายที่วัดพระเจดีย์แหลมสอ รวมถึงวัดต่างๆ ในอำเภอเกาะสมุย มีพุทธศาสนิกชนต่างนำบุตรหลานพร้อมอาหารคาวหวานมาร่วมทำบุญ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในพิธีรับตายาย และเป็นส่วนหนึ่งในงานวันสารทเดือน 10 ด้วย สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน